สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ วันนี้ก็มีเครื่องเป็นตัว Macbook Pro หนึ่งสามเก้าแปด นะครับ เป็น Macbook Pro สิบห้า นิ้วปีประมาณ สองพันสิบห้า นะครับ มาในอาการโดนน้ำเปิดไม่ติดนะครับ อ่ะทีนี้ก็เครื่องมันโดนน้ำค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ ซ่อมในส่วนของอาการเปิดไม่ติดเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ ทีนี้ก็เลยเสนอลูกค้านะครับ เป็นการเปลี่ยนเมนบอร์ดใหม่นะครับ ที่เป็นสเปคเดิมปีเดิมนะครับ เนี่ย ทีนี้ก็ทำการเปลี่ยนไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เครื่องก็จะเปิดติดใช้งานได้เหมือนเดิมเลยนะครับ เดี๋ยวก็ยังเป็น ข้อมูลเดิมของลูกค้าอยู่นะครับ เพราะว่า รุ่นปีประมาณ สิบห้า เนี่ยจะสามารถทำการ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับ เปลี่ยนฮาร์ดดิสก์ เอส เอส ดี ได้ด้วยนะครับ เปลี่ยน เพื่อที่จะได้ข้อมูลเดิมกลับมานะครับ ถ้า เครื่องเก่าเสียก็ถ้าฮาร์ดดิสก์ยังไม่เสียก็สามารถยังดึงข้อมูลได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์ที่เป็น เอ็ม ดอท ทู นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเมนบอร์ดนะครับ ที่ทำการเปลี่ยนไปนะครับ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาตัวบอร์ดก็จะ มีอุปกรณ์มากมายนะครับ อยู่บนตัวเมนบอร์ดนะครับ ส่วนประกอบก็จะมี นะครับ มี ซี พี ยู นะครับ มีการ์ดจอนะครับ มี Wi-Fi นะครับ มี ระบบชุด เอช เอ็ม นะครับ แล้วก็ระบบชุดไฟต่างๆนะครับ เนี่ย สังเกต ถ้าบอร์ดโดนน้ำนะครับ เขาจะมีจุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะก่อนหน้านี้จะเป็นสีขาวนะครับ แต่พอมีน้ำลงมันก็จะเปลี่ยนจากสีขาวกลายเป็นสีแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็นบอร์ดตัวเก่านะครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คเครื่องนะครับ เช็คเครื่อง ตัว เมนบอร์ดใหม่กันนะครับ ก็ ที่ผมจะเช็คนะครับ ก็จะมีเช็คในเรื่องของ แบตเตอรี่นะครับ ว่ายังสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้ก็ยังสามารถใช้งานได้นะครับ ยังไม่ขึ้น service แบตเตอรี่นะครับ ระบบ Wi-Fi นะครับ ลำโพงนะครับ ก็สามารถปรับเพิ่มเสียง ปรับเพิ่มลด volume ได้นะครับ ระบบชุด บลูทูธนะครับ ก็ยังเปิดใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับผม
เรื่องเสียงนะครับ
ครับครับผม
เสียงก็ยังมีเสียงอยู่นะครับ
ครับใช่ครับครับผม ครับผม เปิดเปิดครับเปิด สองทุ่มครับ
ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดนะครับ ก็เดี๋ยว
ชั้นหก
เรามาลองกดกันนะครับ ปุ่มไหนที่กดได้นะครับ
ชั้นหก
ก็จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ
ชั้นหกก็เอ่ออยู่หน้าห้องน้ำครับหน้าห้องน้ำ ใช่ เข้างานตั้งแต่ประมาณช่วง เอ่อสิบโมงสิบโมง
โอเค เมื่อกี้สัญญาณขาดหายไปนะครับ ก็ ตอนนี้เครื่องนะครับมา เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยว ทางผมก็จะนำเครื่องให้ลูกค้ากลับไปใช้งานนะครับผมก่อนจากกันไปนะครับ ช่างเป้ขอฝากร้านไว้ด้วยนะครับ ร้านก็จะมีทั้งหมด สิบสาขาด้วยกันนะครับ สามารถเข้าไปดูตำแหน่งหน้าร้านบนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ส่วนช่องทางการติดต่อ นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ทาง Facebook Fanpage นะครับ มี ไลน์นะครับ มีเบอร์มือถือนะครับ ช่องทางติดต่อทุกช่องทางก็อยู่บนหน้าเว็บไซต์เหมือนกันนะครับผม ยังไงสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในสดครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ